มาจ้าพี่น้องมื้อนี้จัดไปอีกนะคะ หมากเฟียง ภาษาไทยเอิ้นว่าจั่งใดบุล่ะ เอาคือจั่งทางในมันแมงแท้ บ่รู้ว่าส้มหรือบ่ส้ม
แป้งสม
หมากเฟียงส้มบ่ น้ำจิ้มถ้วยเดิม ยิ่งโดนยิ่งแซ่บ มื้อนี้หมากเฟียงจ้า ซิมเบิ่งก่อน อืม อีพ่ออีแม่ เค็มหลายกว่าส้ม มันก็จั่งมันเน่าเว้ยทางใน แต่ว่าบ่เน่า จ้ะ จัดไปแซ่บแซ่บ
เอาไปให้ก็ของดีๆสิก็มาทาย ของนี่ก็มาทาย
อืม
นี่เด้
<coughs> กินท่าตำบักกล้วยเด้อพี่น้อง จะตำบักกล้วยกิน ตำบักกล้วยก็สิอยู่คลิปต่อไปนะจ๊ะ มันเหลืองอะพี่น้อง มันเหลืองแล้วมันออกหวานจักหน่อยแล้ว <coughs> หือ นี่จ้ะ บ่ได้กินโดนแล้ว ในรอบจักปีบ่เนี่ย หือ
เฟี้ยงแม่ปั๊มเนาะ เฟี้ยงหวานได้กิน
งาม
แม่จะเอามาปลูกแม่เอามาปลูกไว้เทียแล้วมันบ่ติด แต่มีรถยาง
อุ๊ย
น้าอ้อยว่าสิปั๊มถิ่มแม่ได้ว่าอย่าปั๊มเด็ดขาดนะ น้าอ้อยได้บ่ปั๊ม
น้ำบักเฟียงไหลลงถ้วย
อืม เนี่ย นี่เป็นเทียน ยาง บอกบอกฝรั่งมาว่าเป็นได้ปลูก
อืม น้ำแตก นี่จ้า เอาตำกล้วย กาดกอกเลยน้ำลายก็แตกคือเก่า <coughs> อืม แต่ว่าบ่เผ็ด ปานใด
เป็นปากกันมาอาย
ตำกล้วยของแท้ เฮ้ย สิจาม บ่ไอธรรมดา อืมบ่เผ็ด <coughs>
โอ้ยมาแสบเป็นมาแสบ แสบคือเก่า
โอ้ย <coughs> เออ
แต่คือคือคือเนี่ย แต่ไม่ใช่เลยวะ มันคือค่ะ
ยอดบักฮุ่ง <coughs>
เพื่อ
เดี๋ยวพี่น้องไปเอายอดบักฮุ่งจักยอดกัน แล้วกลับมาใหม่จ้า
นิดนึง
กลับขึ้นมาพี่น้อง นี่จ้า วิธีกินตำกล้วยเนาะ ใบบักฮุ่ง เมี่ยง เมี่ยง เมี่ยงตำกล้วย จ้า เดี๋ยวเฮ็ดเพิ่มโอ้ย จ้า เฮาก็มา ตักใส่ ตำบักกล้วยนี่ก็มีมะเขือขึ้น มะเฟียง นี่พี่น้อง อืม มันก็ บ่เผ็ดปานใด นี่ค่ะ งัดเข้าไป หืม
ใบบักนาวเจ้า ใบบักนาว
ใบบักนาวก็แซ่บพี่น้อง มาจ้า ซุปบักแปบ อืม ซุปบักแปบพี่น้อง แม่บอกให้คุยกับแม่ใหญ่ บักแปบดก ส้มผัก เขียวปี ไปกินต่อกันพี่น้อง ไว้ส่ำนี้จ้า